อ่ะ แล้วก็ถือเขย่าถือเขย่าไว้ลูก มันจะไม่บาดมือใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นที่ต้องใช้อันเล็กที่สุดนะคะแบบนี้
อ่าแต่มาม่าเห็นมันก่อนนาราใช้อันสีส้มนี่คะตอนหั่นผักทำกับข้าวอะค่ะ
โตแล้วอ่ะโตแล้วอ่ะ
อ๋อหนูโตแล้วได้เลยค่ะ นาราถือโชว์หน่อยสิอันนี้นะคะเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาทำกันใช่ไหมคะแต่ต้องรอนารากลับจากโรงเรียนก่อนใช่ไหมคะ บายบายบายค่ะ เจอกันเย็นนี้นะคะ
นี่
เออเอาอะไรล่ะลูก
ฝรั่งเดี๋ยวที่ลูกใจเย็น
นี่ไง papaya grape สตรอเบอรี่นี่ไง
นี่ไงสตรอเบอรี่แอปเปิลก็มีเอาเปล่าอ๋ออันนี้นะคะอ่ะ
นี่ไงเอานี่ก็ได้ลูก
นี้
อ่ะเอาเอาอะไรอีกไหมพอแล้วยัง
เอาไว้แบบนี้อยู่นะ
เค้กสีดำด้วย
นั่นนั่นนะ
ไม่ใช่เอาตอนแรกมัน
เดี๋ยวนาราโดเล่นี้มาว่าน่าจะถูกกว่าปะมันไม่อันนั้นมันเยอะเกินไปอ่ะ
อันนี้มันสองลูกมันเยอะไปอันนี้แหละที่มันไม่ได้กิน
นี่อีเลือกอะไรคะ
อันนี้เป็น
อีเลือกนมมะลินะคะอ่ะไป โอเคได้ส่วนผสมครบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะองุ่นแอปเปิ้ลแล้วก็
องุ่น นมข้น
นมข้นอะ
อันนั้นคือน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
อันนี้คือ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งใช่ค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คืออะไรคะนี่เครื่องปั่นไหนแกะเครื่องปั่นมาสิลูกอ่านี่ทีนี้ยังไงดีหั่นก่อนนะละต้องแกะองุ่นก่อนลูกแล้วก็ไปล้าง อ่า
ใส่น้ำ
นี่มาม่าเอาน้ำขึ้นมาให้ตรงนี้อ่าหนูก็แกะองุ่นลูกแล้วก็ล้าง
เอออย่า ลาลาสิบเอ็ดสิบเอ็ดต้องให้มันอยู่ในวงกลมแบบนี้
อ๋ออ่ะโอเค หั่นเลยค่ะ
อี
หั่นจนครบสิบสองลูกนะคะคนเก่งอ่ะ
สิบ อันนี้
อ๋อสิบงอลงมากี่ลูกล่ะ
สิบเอ็ด
อ๋อโอเคอ่ะแล้วไม่เก็บเหรอคะ โอเคค่ะ
ต้องละลายมา
มีดที่น้องใช้เป็นมีดพลาสติกสำหรับเด็กนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน มันจะไม่บาดมือใช่ไหมคะลูก
ถ้าเป็นที่ต้องใช้อันเล็กที่สุดนะคะแบบนี้ถ้าโตกว่า
อ่า
กว่านี้อีกก็ใช้เอาสีใช้เอาสีใช้เอาสีส้มได้นะคะ
แต่มาม่าเห็นมันก่อนนาราใช้อันสีส้มนี่คะตอนหั่นผักทำกับข้าวอะค่ะ
โตแล้วอ่ะโตแล้วอ่ะ
อ๋อหนูโตแล้วได้เลยค่ะ
หนูโตแล้วใช้อันไหนก็ได้
อ่า อ่าโอเคค่ะ อ่ามาค่ะ
มาม่าหนูใช้มีนี้ได้
ไม่ได้ค่ะอันนี้ของมาม่าค่ะนาราจะปอกเปลือกไหมตกลง
แต่หนูระวังได้
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูยังเป็นคิดอยู่ไงคะ ล้างก่อนลูกแล้ว หั่นเข้าหั่นชิ้นเล็กๆระวังมือมองค่ะมองเวลาใช้มีดหนูต้องมองค่ะ เอออ่ะใส่ไปในนั้น อ่า อืมเราก็ซื้อน้ำแข็งบดจากเซเว่นนะคะ
เนี่ย
แล้วก็ใช้น้ำเปล่าทีนี้ไม่ไม่อยากมีแบรนด์อื่นก็เลยขอใช้น้ำบริษัทตัวเองนะคะทีนี้อ่ะมาหมุนเปิดก่อน
ไปไปไป
ทุกคนในนี้มันจะมีใบพัดเล็กๆต้องระวังใช่ไหมคะ
อ่ามัน
เอ้ยอย่าเอามืออย่างไปเข้าไปอย่างเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะคะ
มันคม
ใช่ทีนี้เราก็เอาช้อนค่ะ เอาอันไหนก่อนดีคะเอาแอปเปิลอ่ะใส่แอปเปิลลงไปค่ะ
สอง แปด ไป
ใส่ลงไปเลยค่ะหลายๆชิ้นเลยค่ะใช้น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมแต่ถ้าบ้านไหนไม่มีน้ำเชื่อมก็เราเอาน้ำตาลไปผสมน้ำมาใช้แทนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
น้องสวยเอ
เราบีบลงไปเลยค่ะ
ง
เอ้ยเดี๋ยวระวังสิฝามันอย่างนี้แล้วอ้าวบีบ โอ้มันจะหวานมากเลยนะเนี่ย
ไป
ใส่น้ำลงมาบนช้อนจะได้เอาน้ำตาลเมื่อกี้ลงมาตักน้ำแข็งใส่ลงไปใส่ไว้ในนี้จะได้ตักง่ายๆดีไหมอ่ะ อืมมาคิดว่าน่าจะพอแล้วไหมคะ อืม อ่ะ แล้วก็ถือเขย่าถือเขย่าลูกจับสองมือเขย่านะคะ ระวังค่ะลูก อ่ะ มาคิดว่าละเอียดละ พอละเอียดแล้วนะกดปิดค่ะกดปิดค่ะ อ่า
ว้า
เทเองเลยค่ะเทใส่ลงมาในนี้อ่าเทพี่ๆเขาดูซิว่าเป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะนาราลองชิมก่อนสิคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เป็นไงอร่อยไหม
หวาน
เนี่ยทุกคนมันก็จะแบบละเอียดเลยนะคะอ่าไหนลองชิมสิ
ใส่อ่ะ ชิมมาแล้วหวาน
อ๋อมาม่าขอชิมหน่อยสิคะ อืม อร่อยนะเนี่ยอ่ะ อันนี้ก็เป็นองุ่น
องุ่นเทเลย
ค่ะเทลงไปเลยค่ะ
ปึ๊บเนี่ย
ค่อยๆใช้ใช้ใช้มือ
อืม เนี่ยเนี่ยอืมเนี่ย
ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนใหญ่ๆเลยอ่าดีค่ะใส่ลงไปเลยค่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วค่ะลูกพอแล้วค่ะ
อีกช้อนหนึ่ง
อ่าโอเคอ่ะ
เห็นไหม
เทเองเลยค่ะ
น่าจะได้แล้วใช่ไหมอ่ะ
ไหนมาขอดูสิโอ้ โอ้ใกล้แล้วค่ะ
ปึ้ง อุ้ยมันน่าจะต้องเต็มแล้วล่ะ
โอ้เต็มเลยเหรอไหนนารามาชิมสิลูก
ใส่ไม่พอเหลืออีกนิดนึง
นาราลองเอามาชิมสิอ๋อเหรองั้นมามาขอชิมได้ไหม
ไม่ อันนี้ให้หนูชิม
ไม่อ่ะ <laughs> ไม่ให้หมามาชิมเพราะหนูจะชิมเองใช่ไหมคะโอเค เป็นไงอร่อยไหมคะ
หวาน
นี่ยังไม่หมดเลยลูกหนูต้องทำนมหมีอันนึงไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ลืม
อ่านมหมีปั่นอีกอันนึงใส่ลงไป
มันมีตั้งโอเค
โอ้พอแล้วพอแล้วเยอะไปแล้วลูกพอแล้วพอแล้วค่ะ
แล้ว
สิ่งที่ต้องทำต่อคืออะไรคะ
คือ
ใส่นี่ต่างหากตะแดงนมข้นหวาน
ปืนงง
เออ
เอาก้อนใหญ่
ค่อยๆใจเย็นๆตักเบาๆเขย่าเหวี่ยงค่ะ คิดว่ามันละเอียดหรือยังนะ
น่าอยากแล้วแน่ๆเลย
อ่าไหนกดปิ่มปุ่มกดปุ่มปิดก่อนลูก
ป้างง
เดี๋ยวมาเอาแก้วให้สักครู่นะคะ
ขอชิมน้ำองุ่นอีกได้ไหมอ่ะ อืมอร่อยดีด้วยหวานด้วยและอร่อยด้วย
โอ้ มีปั่นอ่ะโอ้มีความครีมมี่เลยนะคะไหนเราลองชิมสิ เป็นยังไงคะ
อืมเหมือนนมอ่ะ
อ้าวมันก็มันคือนมนี่นะใช่หรือเปล่าอ่ะไปเรียกอีมาชิมสิคะอีค่ะมาชิมให้นาราหน่อย
นี่ค่ะมาชิมแล้วอร่อยแน่
อีชิมสิ
นมหมี
นมหมีปั่น
นมหมีปั่นค่ะ
หืมอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะอี
อันที่สอง
อ่า
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเหรอคะ
แช่สามนี้
ผสมอะไรคะ
ให้อีบอกก่อนว่าเป็นไงรสชาติมา
อันไหนอร่อยที่สุดคะ
นารามานั่งดีๆ
นมอร่อยที่สุดเลยค่ะ
อันไหน
โอ้โหหกหมดแล้วลูกเอ้ยป้ามอมจะทำความสะอาดบ้าน แล้วมันจะทานได้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเอาแอปเปิลกับน้ำองุ่นมาผสมกันนะคะมาดูว่าจะทานได้ไหมนะ
อืมอร่อยอ่ะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่าไหนมาขอชิมหน่อยสิน้องบอกว่าอร่อยนะคะ อร่อยจริงป่ะลูก
ไปน้ำหมดเลย อันนี้ขอชิม
อืมอร่อยจริงๆด้วยแอปเปิลกับองุ่นผสมกันก็อร่อยนะคะ
อืม
อร่อยดีเหมือนกันนะ
อร่อยดีนะคะลูก
ถ้าพี่ๆเขาอยากทำเหมือนนาราอันนี้สามารถซื้อได้ทั่วไปเลยเนาะแล้วก็ไปซื้อของอื่นตามที่นาราไปซื้อเลยใช่ไหมคะจบแล้วเรา bye bye พี่ๆกันก่อนดีไหมคะ
บ๊ายบายพี่พี่ค่ะชอบคลิปนี้กันไหมคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอ้ยงั้น bye bye กันไปก่อนดีไหมคะ
บ๊ายบาย ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ